ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นค่ะ สิ่งดีๆมีมาเล่า Rajitkaew Vongpivat สวัสดีค่ะ เมื่อวานก็ได้เอ่อบอกถึงความแตกต่างระหว่างเศรษฐีจริงๆกับคนมีเงินหรือว่าคนรวยนั้นต่างกันอย่างไรนะคะ วันนี้ก็มาตอนที่ชื่อว่าเศรษฐีในพุทธกาลของท่านสิทธโรค่ะ อินเดียสมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเป็นประเทศที่มั่งคั่งสมบูรณ์ มีประชากรมากมายค่ะ และคนที่เอ่อมั่งคั่งกว่าคนอื่น เราก็จะเรียกว่าเศรษฐีค่ะ มีเศรษฐีท่านหนึ่งนะคะ ฉายาว่าเศรษฐีผู้มีก้อนข้าวให้กับคนยากจนค่ะ คือท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐี ท่านได้ฟังธรรมของพระพุทธองค์ค่ะ แล้วก็มีดวงตาเห็นธรรม แล้วก็ขอเข้าถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิตนะคะ ท่านได้ชวนเพื่อนๆค่ะสร้างอารามที่พักของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็พระภิกษุสงฆ์ตลอดทางระหว่างราชคฤห์ถึงสาวัตถีเมืองของท่านค่ะ ท่านได้ให้เอ่ออาหารนะคะแก่คนยากจนเนี่ยวันละห้าร้อยบ้าง พันเป็นพันๆบ้าง แล้วก็นิมนต์พระภิกษุมาฉัน ทุกวัน ท่านทำบุญสม่ำเสมอค่ะ นี่แหละคือเศรษฐีตัวจริง แม้ในภาวะที่ท่านประสบปัญหาเศรษฐกิจนะคะ ก็ยังทำบุญทุกวันค่ะ แต่ว่าอาหารเนี่ยมันก็ลดคุณภาพลงนะคะ ใจท่านก็เศร้าหมอง พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าวัตถุทานจะเศร้าหมองหรือประณีตก็ตาม แต่เพราะว่าเราเชื่อกรรมแล้วก็ผลของกรรมนะคะ ว่าให้ผล ให้ด้วยความเคารพนอบน้อมนะคะ ผลของทาน ก็ย่อมมีผลแน่นอนค่ะ นี่แหละค่ะเศรษฐีตัวจริงในพุทธกาล ถ้าเผื่อชอบก็ไลค์และแชร์นะคะ เพื่อให้พระไตรปิฎกเข้ามาสู่จิตใจของคน และปรับประยุกต์ไปใช้ในชีวิตประจำวันให้วิถีชีวิตดีขึ้น Rajitkaew Vongpivat สวัสดีค่ะ